สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องnini Channel นะครับ แล้วในวันนี้ครับเราก็มาทำการ react นะครับปราง ปรางทิพย์นะครับ เข้ามาร้องในบทเพลงนะครับ กุหลาบเวียงพิงค์นะครับ ในรายการ เพชรตัดเพชรนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันนะครับผม
กุหลาบเวียงพิง
โอ
ด้อกนี
ยเสียง้
บ่มีเจ้าของ ถึงแรกแย้มบ่มีภัยจองเป็นเจ้าของครองใจเด็ดดม
โอ้โคตรชอบอ่ะ
ส่งกลิ่นอบอวนยั่วยวนหัวใจไปตามสายลมปั้นทั่วแคว้นแดนไทยหมายชมสมเป็นกุหลาบ
มีเอกลักษณ์มากเลยครับ มีสไตล์การร้องที่เป็นเอกลักษณ์
เวียงเหนือ กุหลาบเมืองในทั่วดินแคว้นในแดนสยามยังบ่เทียมเทียบเท่าความงามเปรียบนางสาวชาวพิงงามเหลือ บ่ได้แต่งตามสาวสองไว้ลวงให้ใครลงเชื่อปากบ่แดงแป้งบ่ได้เชื่อคิ้วบ่ได้เชื่อดินสอ
โอ้ยเทคนิค แพรวพราวเทคนิคแบบแพรวพราวมาก
กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้สวยจริงเจ้าเอ๋ยยังบ่มีผู้ใดไหนเลยมาโลมเล้าเอาไป พนอ ด้วยสาวชาวพิงกลัวบ่หาจริงของชายลูกรอกลัวเสียนัก
โอ้เสียง
กลัวคำตัวยอกลัวน้ำตาลอ รินสวงหมู่เฮาชาวเหนืออย่าไปเชื่อชื่อนอคำชายเดี๋ยวจะต้องเจ็บช้ำใจตายปั้นเมืองใต้ผู้จาหลอกลวงหากปั้นได้เฮาปั้นคงทิ้งเราน้ำตาไหลล่วงหากลงลำคงโดนหลอกลวงช้ำสวงเหมือนดัง บัวบาน
โอ้ เทคนิค คุณสลายิ้มว่ะ โอ้เสียง โอ้ หาตัวจับยากมากเลยอ่ะ
กุหลาบเวียงพิง
เพราะมาก
ดอกนี้สวยจริงเจ้าเอ๋ยยังบ่มีผู้ใดในเลยมาลมเล้าเอาไป
ฟัง
นอ ด้วยสาวชาวพิงกลัวบ่ฮักจริงของชายรูปหล่อกลัวเสียน้ำกลัวคำป้อยอกลัวน้ำตาลอ รินสวงหากเปิ้นได้เฮาเปิ้นคงทิ้งเอาน้ำตาไหลล่วงหากลองลมคงโดนหลอกลวงช้ำสวงเหมือนดัง
โอ้โหเสียง
บัวบาน
โอ้ ครับก็จบลงแล้วสำหรับการ react นะครับปรางปรางทิพย์นะครับโอ้โห ประทับจิตและประทับใจชอบในน้ำเสียงมากเลยนะแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ช่อง nini Channel ตรงนี้เลยนะครับผม